ก็นี่นะผมกลับมาอีกครั้งกับชุดบอลซี่สเก็ตบอยนะครับ มาดูกันว่ามันใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะผม แล้วก็มันจะมาในรูปแบบกิจกรรมแบบไหนนะผม
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't
โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางกันด้วยผมยินดีต้อนรับสู่ EXDGamer นะครับโอเคผมวันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมเป็นชุดเก่าแต่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นชุดเก่าแต่คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก่อนอื่นเลยนะผมให้น้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปการสุ่มนะผมพี่ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับกิจกรรมที่มาในค่ำมาในเมื่อวานเนาะวันนี้มันมากิจกรรมแต่พี่ขอดูก่อนนะครับผม กิจกรรมแรกก็คืออันนี้เลยนะผมต้อนรับนะครับผมคือเติมเพชรครบ 299 เพชรนะผมก็จะรับเป็น skill ปีกเอ้ยเป็นกระเป๋าปีกนี้ไปเลยนะผมดำขาวนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับผมเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมเป็น Diamond Royale ใหม่นะครับผมเป็นจอมวายร้ายแวมไพร์ นะครับชุดผู้หญิงเดี๋ยวน่าจะหลังจากจบ ชุดซีซั่นนี้ Diamond นี้น่าจะเป็นชุดผู้ชายเดี๋ยวพี่รอชุดผู้ชายเพราะดูจากชุดผู้หญิงแล้วคือโคตรเท่นะผมคือชุดผู้ชายก็น่าจะประมาณนี้แหละนะผมหรือว่าจะเท่แบบประมาณนี้แหละเอฟเฟกต์อลังนะผมสำหรับเสื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น skin M2 M82B นะครับผมก็ลองสุ่มไปดูดิ พี่ยังไม่ได้เลยนะจริงๆคือสุ่มมันหลายครั้งแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวไปดูไอกิจกรรมกันเลยนะผมนี่เลยผมเป็นกิจกรรมชุด เป็นชุดอะไรอันนี้ชุด ชุด เนี่ยชุดบอยซี่บอนซี่นะผมสเก็ตบอยก็เหมือนเดิมนะผมกดออก2ชิ้นนะครับผมอันไหนก็ได้นะผมก็คือ2อันนี้ไปเลยนะครับผม มันกดยืนยันไปเลยเพราะยังไงพี่ก็มีแล้วไงนะผมก็กดยืนยันไปเลยนะผม ก็ครั้งแรกก็9เพชรนะครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปก็ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะผม9 4 9 9 9 199 299 399 599 699ผมพี่ก็อาจจะไม่หมดเยอะขนาดนั้นหรอกไปครั้งแรก9เพชรนะครับผม มาดูกันว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับผมมาดู แล้วก็มันมี skin ลืมบอกไปมันมีนี่ด้วยนะครับผมมันเป็น รถนะครับผม skin รถนะครับผมมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมมันก็แบบทื่อๆเลยนะครับผมแต่คือน่าจะได้นี่ก่อนแหละ อ๋อเฮ้ยทำไมมันได้ขอบนี้ก่อนวะเฮ้ย งงนะทำไมมันได้ขอบ มันได้เฉยมันได้ขอบทองเดี๋ยวทำไมขอบน้ำเงินมันไม่ได้วะงงนะแต่คือขออย่างเดียวคืออยากได้ไอ้นี่ นี่ โอ้โห อยากได้นี้ก่อนอันนี้อะไม่อยากได้รถอะอยากได้นี้นะครับผมคือขอบ่นไม่เยอะแล้วกันนะผมไป คือครั้งนี้ของไม่เยอะของหมดไม่เยอะของโอ้ย หมดเยอะแหละใช่ปะคนดูครั้งต่อไปก็209นะผมเพื่อกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยผมก็กดไลค์ก่อนยังกดไลค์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 ละกดไลค์ละกดไลค์ก็ไปกดกันเลยผมไป ยังไงครับผมครั้งนี้นะนี่โอ้โหจะไปไอ้บอดเฉยไอ้บอดเฉยไอ้บอดก็สวยอยู่นะครับผมไปได้เฟกนะครับผมสีเหลืองนะครับผมอารามแท้ไปครั้งต่อไปก็399นะผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม399 599 699เลยนะคุณดูไป399ก่อนเลย ครั้งนี้ยังไงครับผมโอ้โห skin ปืนฟาร์มัสไม่ได้หรอถามคนอะ ครั้งนี้ก็599เพชรนะผมแล้วก็หลังจาก599เพชรนี่ก็คือ699เลยนะผมคือแบบพี่ไม่ขอแบบ ไม่ขอประมาณ500แหละเอ้ยพี่น่าจะได้นี้ก่อนไป แต่คือถ้าดวงดีก็ได้นี้ถ้าดวงโชคร้ายก็ได้ดีแต่คือแบบอันนี้ก็น่าจะเก็บไว้ได้นะคือมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไงคนดูคือแบบมันทื่อๆเลยคนดูแต่คือแบบอยากได้นี้มากกว่านะผมเป็นชุดสีขาวนะผมอยากได้หมวกมันนี่ อ๋อหมวกมันเป็นสีขาวด้วยเอามันตัดกับทรงผมด้วย คืออยากได้หมวกมัน นะครับผมติ่งเกาหลีเลยแหละคือแบบโคตร cool อะโคตรเกาหลีอะนะผมไป599ขอเถอะวัยรุ่นขอเถอะขอเถอะ โอ้ ย มันกี่เพชรอะทั้งหมดไปครับผมครั้งสุดท้าย699เพชรนะผมไม่ต้องลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ก็หมดไป นี่เลยนะผมเป็นชุดแฟชั่นนะครับผมผู้ชายนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่มันหายไปนานแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะรอคอยหรือว่าไม่รอคอยก็แล้วแต่นะครับผมแต่คือพี่กลับมาครั้งนี้คือพี่ต้องจัดแล้วแหละนะผมก็กดเปิดไปเลยครับผม ก็สมใส่ไปเลยครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทราเฮงเกง ทั้งหมดพี่หมดไปประมาณกี่เพชรอะเหมาตู้ไม่ต้องนับหรอกเนาะคนดูเนาะคือเหมาติ้วเหมาติ้วเนี่ยเหมาตู้เลยนะผม โอเค ก็ตามนี้นะผมก็ประมาณนี้นะผมเป็นชุดนะครับผมแต่พี่ก็จะไปใส่ชุดแบบสีแต่งให้มันเข้าๆกันดีกว่า
Time to slice and dice.
มันแต่งตัวนะผมแล้วก็ อันไหนอ่ะอันนี้นะผมแล้วก็นี่แล้วก็สีน้ำเงินนี่สีแดงนี่สีแดงสวยนะ แดงสวยแดงสวยสีทองนะครับผมแล้วก็ ชุด วันนี้นะไม่ต้องแต่งเยอะนะผมวันนี้นะผมก็แบบไม่มีอะไรมากนะผมคือแบบกลับมาอีกครั้งแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะผมคู่หูตัวป่วนนะผมกวนปลากัดก้านะครับผม เป็น skin แพนด้าอยู่นะเมื่อกี้ที่พี่ได้มา skin แพนด้า skin แพนด้าก็คืออันนี้นะครับผมพี่ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมแต่นี่คือได้มาแล้ว ที่พี่ใส่อยู่เมื่อกี้คือชุดอะไรวะ นี่แหละ นะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin แพนด้านะครับผม ไอ สัตว์เลี้ยงที่พี่ชอบพาไปก็คือ เฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนชื่อวะเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น แรคคูนไม่ใช่แรคคูนนี่ พาไป นะครับผมก็ตามนี้เลยนะผมก็หมดไปทั้งหมดไม่รู้กี่เพชรนะผมแต่คือหมอตู้อะไรนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยสำหรับกิจกรรม free pass นี้เลยนะครับผมเพียงแค่เติมครบ400เดี๋ยวพี่เติมเลยแล้วกัน 499เพชรมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ มันอยู่ไหนละ เลื่อนขั้นนะผมนี่เลยนะผม450เพชรนะผมก็กดเปิดไปเลยครับผม แปลงอันนี้ก็ได้เปิดไปแล้วนะครับก็ตามนี้เลยผมกดรับไปเลยนะผมเดี๋ยวขอดูภารกิจก่อนภารกิจก็มีอยู่อันหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูครับทั้งหมด นี่นะผมก็ได้โปรไฟล์ก็ชุดไอ้ต่างๆเลยนะผมโปรไฟล์ปก นะครับเฮ้ยอะไรวะนั่น อ๋อชุดผู้หญิงชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงก็ขอไม่เปิดละกันนะครับผมเพราะพี่จะเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากลองสุ่มนะครับผม ก็ลองไปสุ่มดูนะครับผมเผื่อแบบดวงดีกว่าพี่ไงคือพี่แบบ ดวงไม่ดีอ่ะนะผมคือเหมาตู้แต่คือมันก็ต้องเหมาอยู่แล้วแหละคนดูมันไม่เหมาไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อวานก็มันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะฮะ กิจกรรมนี้เลยนะผมแฟชั่นจุดเจริญจุดจุดจีนนะผมเป็น100โทเค็น นะครับผม ก็แรกเป็นชุดนี้เลยสีแดงแล้วก็นี่ก็80 80นะผมตามที่อื่นก็ไม่มีอะไรละนะครับผมตามนี้เลยผมลองมาสุ่มกันได้นะครับผมเพียงแค่อันนี้ก็ประมาณ 1,200 นะถ้ามีแบบบัตรนี้นะบัตรส่วนลดนะผม1,000 กว่าเพชรนะผม 1,200 เพชรหรือว่า1,300 เพชรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็นี่คือชุดอะไรชุดผู้หญิงนะครับผมไม่เกี่ยว แต่พี่บัตรส่วนลดนี่คือแบบแนะนำให้ซื้อไปเลยนะนี่เลยผมเมื่อใช้เพชรเกิน 2,000 เพชรก็จะ700คือแนะนำให้ซื้อไปเลยนะคือคุ้มนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็นี่เลยเฮ้ย อะไรนะวะ โอเคอะไรเมื่อกี้โอเคในเว็บ นี่เลยนะผมลด600อันนี้คือเมื่อเราเกิน 3,000 ไปก็จะลด600เพชรนะครับผมที่เหลือก็แล้วแต่น้องๆเลยนะผมใช้เกิน 1,500 เพชรก็จะได้ลด250นะครับผม ก็นั่นแหละครับพี่ขอไม่ซื้อละกันขอเก็บไว้อันนี้คือคุ้มสุดแล้วนะผมสำหรับน้องคนไหนที่อยากซื้อนะครับผมแล้วก็ตาลาสังหารอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะผมเดี๋ยวพี่ขอเช็คนี่ก่อน ตาลาสังหารพี่ก็ยังไม่พี่คือพี่ไม่ซื้อนานแล้วไง เดี๋ยวขอดูก่อนตาลาสังหารไอ้นี้คือแบบถาวรพี่ต้องซื้อตาลาสังหารไว้เว้ยตาลาสังหารตาลาสังหารคือต้องซื้อไว้นะครับผม เผื่อหมดไงนะฮะ คือไม่ซื้อนานแล้วไม่ซื้อหลายซีซั่นแล้วนะครับผม อันนี้คือมาสุ่มเพชรแต่ก็คือมาอะไรก็ไม่รู้ ไป10 วันไปเลย510 70 วัน นะครับผมก็ตามนี้ผมสำหรับน้องคนไหนที่ชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วก็ลิงก์สุ่มเพชรนะผมสำหรับน้องคนไหนที่อยากลองสุ่มเพชรนะผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมสุ่มเพชรสุ่มเพชรดีสุ่มอะไรต่างๆนะผมเยอะเลยนะผมลองไปไล่ดูกันดูนะครับตอนนี้นะครับผมจะสวัสดีขอตัว ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ